สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอประวัติและผลงานของสาวแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงคุณภาพของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ ที่เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยรู้จักเธอเป็นอย่างดี เนื่องจากเธอนั้นได้อยู่แสดงฝีมือผ่านผลงานละครในวงการบันเทิงมานานนับ10 ปี มีผลงานการแสดงมาแล้วมากกว่า 40 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นบทนางเอก นางร้าย ละครแนวดราม่า บูหรือแฟนตาซี บทบาทไหน แตงโมเธอก็เอาอยู่ไม่มีพลาด แตงโมเกิดวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2527 เป็นบุตรคนเดียวของคุณโสพล พัชรวีระพงษ์กับคุณพนิดา ศิรยุทธโยธิน บิดาและมารดาหย่ากันขณะที่เธอมีอายุ 3 ขวบ โดยเธอได้รับการเลี้ยงดูจากบิดามาตลอด ส่วนมารดาของเธอไปมาหาสู่กับเธอเป็นระยะ โดยเธอมีพี่ชายต่างบิดาหนึ่งคน ชื่อดาวยศเดชจบ แตงโมนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ มีชื่อแรกเกิดว่า แตงโม พัชรวีระพงษ์ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นภัทรธิดา และได้เปลี่ยนชื่อในวงการบันเทิงเป็นนิดาตามลำดับ แตงโมสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคริสตธรรมศึกษา มัธยมต้น ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเพนสมิธ ต่อมาจบผู้ช่วยการพยาบาลจากบางกอก NA เมืองทองธานี และปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสาขาวิชา ผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต แตงโมได้เข้าวงการบันเทิง ในขณะที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 เวลานั้นเธอเดินซื้อของอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก็มีแมวมองมาชวนไปแคสงาน และให้นามบัตรไว้ เธอจึงไปทดสอบหน้ากล้อง และได้ถ่ายโฆษณาในปีพ.ศ. 2541 ในปี 2545 ได้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2002 และได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 จากนั้นก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆ ทั้งละครโทรทัศน์ ซีรีส์ ภาพยนตร์ มิวสิกวิดีโอ และยังร้องเพลงประกอบละครอีกด้วย มาเริ่มกันที่ผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรกของเธอ คือเรื่อง ปริศนา เมื่อปี 2543 รับบทเป็นเพื่อนนางเอก ต่อมาผลงานที่แจ้งเกิดจนทำให้แฟนละครจำเธอได้นั้น ก็คือละครเรื่องเบญจาคีตาความรัก ที่ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ.
2546 ซึ่งเป็นละครที่ดังมากในยุค 90 โดยแตงโมรับบทเป็นเฟียส หนึ่งในตัวร้ายของเรื่อง ที่แตงโมสามารถเล่นได้ร้าย จนคนดูหมั่นไส้กันทั้งประเทศทำให้เธอดังเป็นพลุแตกจากละครเรื่องนี้ ก่อนจะรับบทนางเอกในละครเรื่อง รวมพลคนก้นบาท รับบทเป็นแตงกวา และละครเรื่อง อุ่นไอรัก รับบทเป็นการติมาหรือกาเหว่าในปี 2547 ซึ่งละครเรื่องอุ่นไอรัก เรียกว่าแจ้งเกิดการเป็นนักแสดงของแตงโมแบบเต็มตัวอีกด้วย ต่อมาในปี 2548 เธอมีละครถึง2เรื่อง คือเรื่อง พยัคฆ์ลายหัวใจจิ๋ว รับบทเป็นสุพังฟ้า และเรื่องรุ้งเคียงดาว รับบทเป็นแสงดาวและพาวรุ้ง ในเรื่องนี้เธอรับบทเป็นฝาแฝด ในปี 2549 เธอได้มีละครถึง 3 เรื่อง คือเรื่องยายใบบ้า เธอรับบทเป็นสบาย ที่แม้ว่าเรื่องนี้ แตงโมจะไม่มีบทพูดเลยทั้งเรื่อง แต่เธอก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครออกมาได้เป็นอย่างดีทำเอาแฟนๆอินกันไปตามๆกัน และต่อมากับเรื่อง เหมือนเราจะรักกันไม่ได้ รับบทเป็นเพียงอ ต่อมากับเรื่อง เปลวไฟในฝัน รับบทเป็นมะลิ ในปี 2550 เธอมีผลงานละครถึง2เรื่อง คือเรื่องกาสานาคา หนึ่งในผลงานละครสุดปังของแตงโม โดยเธอรับบทเป็นวินนี่หรือวินตา นางคุดสีแดง คู่ปรับของนุ่นวรนุช นาคาสีเขียว ที่เรียกได้ว่าเป็นละครในตำนานของใครหลายคน จัดหนักจัดเต็มเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมทำเอาเด็กๆ ติดกันงอมแงม และเรื่องต่อมากับเรื่องเพียงผืนฟ้า รับบทเป็นพลอย ถือว่าเป็นละครน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องกันเลย ต่อมาในปี 2551 เธอมีผลงานละครถึง 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ตลาดน้ำดำเนินรัก 2 รับบทเป็นคนโต เรื่องที่ 2 ห้องสมุดสุดหรรษา รับบทเป็นฝุ่น เรื่องที่ 3 คู่ป่วนอลวน รับบทเป็นพานิกา ในปี 2552 เธอมีผลงานละคร 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 ดำขำ รับบทเป็นการมณีหรือหนูดำ เรื่องที่ 2 รักแท้แก้ได้ รับบทเป็นอบเชย ต่อมาในปี 2553 เธอมีผลงานละคร 2 เรื่องเช่นกัน เรื่องที่ 1 เปรี้ยวตลาดแตก รับบทเป็นเปรี้ยว เรื่องที่ 2 หมู่ 7 เด็ดสลตี รับบทเป็นหมอก ในปี 2554 เธอมีผลงานละคร 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 เรื่องลุย รับบทเป็นสร้อยคีรี เรื่องที่ 2 เจ้าหญิงหลงยุค รับบทเป็นเจ้าหญิงกันนิกาเกสรหรือกันนิกา และเรื่องที่ 3 เพลงรักบ้านนา รับบทเป็นสีแพร ในปี 2555 เธอมีผลงานละคร 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 สาวน้อยร้อยเล่มเกวียน รับบทเป็นวีนัส เรื่องที่ 2 สี่สหายสบายดี รับบทเป็นพลอยสวย ต่อมาในปี 2556 เธอมีผลงานละคร 2 เรื่องเช่นกัน เรื่องที่ 1 วันนี้ที่รอคอย รับบทเป็นเจ้าเหมยอิง ต่อมาเรื่องที่ 2 คือเรื่อง นักสู้มหาการ รับบทเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงณัชชา ในปี 2557 แตงโมได้ขอยกเลิกสัญญา จากการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 มาเป็นนักแสดงอิสระ หลังจากอยู่ช่อง 7 มานานถึง 11 ปี หลังจากที่เธอเป็นนักแสดงอิสระในปี 2558 เธอมีผลงานละครด้วยกัน 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 เพลิงดาว ทาง PPTV HD รับบทเป็นมนทิกา และเรื่องคุณหญิงนอกทำเนียบทางช่อง 8 รับบทเป็นคุณหญิงสุภัสจี ในปี 2559 เธอมีผลงานละครเรื่องเสน่ห์ร้ายอุบายรัก ทางช่อง PPTV HD รับบทเป็นพอเพียงพอเจริญกุลหรือแพร ต่อมาในปี 2560 เธอมีผลงานละครเรื่อง สายย้อมสีทางช่อง 8 รับบทเป็นมณียงแสงไพบูลย์หรือยง ต่อมาในปี 2561 เธอมีผลงานละครเรื่อง สายรักสายสวาททางช่องวัน 31 รับบทเป็นฟองแขอินตะ ฟองแขวรากรณอยุธยา และฟองแขณเวียงสวง ถือเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้พูดถึงหนักมากจนติดอันดับต้นๆของแฮชแท็กในทีมทวิตเตอร์กันเลย ในปี 2562 เธอมีผลงานละครถึง 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 ใบไม้ที่ปลิดปลิว ทางช่องวัน 31 รับบทเป็นรังรองสิริวัฒน์หรือรอง เรื่องที่ 2 เล่ลันจวน ทางช่อง 8 รับบทเป็นบุรัน ต่อมาในปี 2563 เธอมีผลงานละครเรื่องเนื้อในทาง GMM 25 รับบทเป็นกันยา และปี 2565 เธอมีผลงานละครเรื่อง คุณชายทางช่องวัน 31 รับบทเป็นคุณจันทร์ เรื่องนี้กำลังถ่ายทำอยู่ แต่แตงโมเสียชีวิตก่อน ต้องรอดูว่าใครจะมาเล่นแทนอีกทีนะคะ และแตงโมยังมีผลงานซีรีส์อีกหลายเรื่อง ในปี 2559 เธอมีผลงานซีรีส์ถึง 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 Club Friday The Series 7 เหตุเกิดจากความรัก ตอน รักต้องเลือก ทาง GMM 25 รับบทเป็น แอม เรื่องที่ 2 The Extra วงการร้ายวงการรัก ทาง MCOT HD รับบทเป็น พัท และต่อมาในปี 2560 เธอมีผลงานซีรีส์เรื่อง พ่อบ้านใจกล้าสตอรี่ ทางช่อง Workpoint รับบทเป็น คริส เรื่องนี้แตงโมรับบทเป็นแขกรับเชิญ และในปี 2561 เธอมีผลงานซีรีส์ถึง 4 เรื่อง เรื่องที่ 1 เมืองมายาไลฟ์ ตอนมายาลักษ์ออนไลน์ ทางช่องวัน 31 รับบทเป็น ดาราบุรณสวัสดิ์หรือดาว เรื่องที่ 2 เพราะรักมันซับซ้อน Is Complicated ทาง LINE TV รับบทเป็น จือ เรื่องที่ 3 Club Friday The Series 10 รักนอกใจ ตอน รักที่ไม่อยากเลือก ทาง GMM 25 รับบทเป็น ตอง เรื่องที่ 4 บางกอกรักสตอรี่ 2 ตอน ไม่เดียนสา ทาง GMM 25 รับบทเป็น ครอเดีย และเธอมีผลงานเทิดพระเกียรติถึง 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ยายหนูลูกพ่อ ในปี 2549 ทางช่อง 7 รับบทเป็นอัมพิลา เรื่องที่ 2 สายใย ในปี 2556 ทางช่อง 7 รับบทเป็น หมวดนโม เรื่องที่ 3 ไกด์ไลน์ก้าวตามรอยพ่อ ตอนนางฟ้าเดินดิน ในปี 2560 ทาง LINE TV รับบทเป็นหมอเจี๊ยบ และแตงโมมีผลงานภาพยนตร์ถึง 6 เรื่อง เรื่องที่ 1 นาค รักแท้วิญญาณความตาย ในปี 2548 เรื่องที่ 2 ปรุงหัวใจใส่คนอรสทิพย์ในปี 2553 เรื่องที่ 3 ปาร์ต888 แรงทะลุนรก ในปี 2559 เรื่องที่ 4 Love the 13 ในปี 2561 เรื่องที่ 5 ตุ๊ดตู่กู้ชาติ ในปี 2561 และเรื่องที่ 6 หอแต๋วแตกแหกโควิด ปังปุริเย่ในปี 2564 และเธอยังร้องเพลงประกอบละครอีกหลายเรื่อง เรื่องที่ 1 เบญจาคีตาความรัก เพลงดนตรีในหัวใจและมีว่าง ถือว่าเป็นเพลงที่ดังเป็นอย่างมากในเวลานั้น เรื่องที่ 2 พยักลายหัวใจจิ๋ว เพลงคนที่รออยู่ เรื่องที่ 3 กาสานาคา เพลง ไทยรักแท้ด้วยศรัทธา เรื่องที่ 4 เจ้าหญิงหลงยุค เพลง รักเธอไปทุกยุค เรื่องที่ 5 นักสู้มหากาฬ เพลงจากคนเคยใกล้ เรื่องที่ 6 สาวน้อยร้อยเล่มเกวียน เพลง จากนี้ไปจนนิรันดร์ เรื่องที่ 7 เสน่ห์ร้ายอุบายรัก เพลงสองความรู้สึกในหัวใจเดียวกัน และเรื่องที่ 8 ทรายย้อมสี เพลง เปลือก และแตงโมยังเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงอีกหลายเพลงเช่นกัน เพลงที่ 1 รู้ว่าวของกัน เพลงที่ 2 เพราะเธอเป็นคนดีของเบบี้บู เพลงที่ 3 เหมือนตายทั้งที่ใกล้กันของปานธนพร เพลงที่ 4 ชีวิตคู่ของปานธนพร เพลงที่ 5 ตัวถ่วงของเน็กซัส เพลงที่ 6 รังของดังพันกร เพลงที่ 7 กลับตัวกลับใจของแดกร็อกไรเดอร์ เอกรัตน์วงฉลาด และเพลงที่ 8 ฉันมันแค่แฟนเก่า EXO ของตะมินดอทโก คลิปนี้กวางได้รวบรวมผลงานทั้งหมดของแตงโมนิดา แม้ล่าสุดจะเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง รวมทั้งแฟนคลับจำนวนมาก หลังยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าพบร่างของดาราสาวแตงโม หลังจากเธอประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจมหายกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อเวลาประมาณ 4 ทุ่มของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งภายหลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งเหตุท่ามกลางการภาวนาของเหล่าผู้คนที่ต่างขอให้เธอปลอดภัย แต่สุดท้ายก็ไร้ปาฏิหาริย์กวางจึงทำคลิปนี้เพื่อร่วมรำลึกและไว้อาลัยสาวแกร่งผู้ผ่านมรสุมชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วนคนนี้ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ